สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ TheShine นะครับ และด้านหลังของผมทั้ง 3 คันเนี่ยก็คือ Lotus Eletre รถไฟฟ้า 905 แรงม้าจาก Lotus ก่อนอื่นก็จะพามาชมดีไซน์ของ Lotus Eletre ก่อนนะครับ ด้วยความยาวเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 5.1 เมตร ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างยาวพอสมควรเลย แล้วก็คันนี้เป็น SUV รุ่นแรกจากทาง Lotus และที่สังเกตเห็นเนี่ยก็จะเป็น part คาร์บอน ในส่วนนี้เราสามารถ add-on เพิ่มได้ในราคา 600,000 บาท อย่างที่แจ้งไปด้วยความยาวของตัวรถเนี่ย 5.1 เมตร เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมีการเพิ่ม part ชุดดำเข้ามา จริง ๆ แล้วประตูเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ จริง ๆ แล้วประตูเนี่ยทั้งบานเลยก็คือถึงชิ้นดำเลย และในส่วนล้อคาร์บอนไฟเบอร์สามารถ config เพิ่มได้ด้วยราคา 280,000 บาท และเมื่อเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะพบกับหน้าจอนะครับควบคุมแล้วก็มาพร้อมกับตัว light bar ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 64 สี และในส่วนของตัวกล้องกระจกเนี่ยเราสามารถ config เพิ่มได้ในราคา 135,000 บาทนะครับ และในส่วนของตัวซันรูฟเนี่ยเป็นซันรูฟปรับได้ 10 ระดับนะครับ อันนี้เพิ่มเงินอยู่ 120,000 บาท ก็สำหรับท่านใดที่สนใจรถ Family SUV ดีไซน์โดดเด่นเนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำตัว Lotus Eletre ด้วยราคาเริ่มต้นของตัว S เนี่ยอยู่ที่ 5.8 ล้าน ส่วนตัว R เนี่ยอยู่ที่ 6.5 ล้าน